ตุ๊กตุ๊กแกสองหางนะครับ ไม่ใช่ จิ้งจกนะครับ ตุ๊กแกสองหาง ตัวนี้นะครับ อยู่กับผมมาสิบกว่าปีแล้วนะครับ อยู่มาตั้งแต่ที่ผมเริ่มสร้างบ้านใหม่ๆนะครับ แกก็มาอยู่กับผมแล้วนะครับ มาได้ ราวๆสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วนะครับ สังเกตที่หาง หางเป็นสองแฉกนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงมาอยู่บ้านผมนะครับ ตัวอื่นก็มีแต่ แกก็อยู่ด้วย แล้วมีตัวอื่นที่ไม่ใช่สองหางด้วย ตัวนี้ ผมเชื่อว่าอาจจะให้โชคลาภกับผมนะครับ ที่ผมก็ดีใจที่อยู่กับผมมาตั้งสิบกว่าปีไม่หนีไปไหน ตัวก็ไม่ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ก็อยู่ตรงนี้ตลอด อยู่มุมนี้ของห้องครัวผมตลอดนะครับ ตรงนี้ สังเกตยาวกว่าบล็อกไปหน่อยนึง แล้วก็เวลาเราถ่ายตัวมันนะครับ มันจะมองเราตลอดเลย แล้วก็หางที่เป็นสองแฉกเป็นเอกลักษณ์ของตุ๊กแกตัวนี้นะครับ ซึ่งปกตินะครับ จิ้งจกสองหางนี่เคยเห็นนะครับ แต่ตุ๊กแกสองหางนี่ ผม เพิ่งเห็นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่มี ตุ๊กแก มีสองหางแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นตุ๊กแกที่แปลกมากเลย แต่เป็นตุ๊กแกที่ผมชอบมากด้วย อยู่ในบ้านผมในห้องครัวเนี่ย มาสิบกว่าปีแล้วครับ